Benelli 302S คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์แนว Naked Bike ที่มาแรงในกลุ่มขนาดกลาง ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวดุดันผสมผสานความเป็นอิตาเลียนสปอร์ตได้อย่างลงตัว มาพร้อมขุมพลังสองสูบเรียงที่ให้ทั้งเสียงคำรามอันเร้าใจ และสมรรถนะที่ตอบสนองได้ทันใจเหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและขี่ทางไกลอย่างแท้จริง ดีไซน์และไฟหน้าแบบโมเดิร์น Benelli 302S มาพร้อมดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ไฟหน้าแบบ full LED ที่ทันสมัยให้ความสว่างชัดเจนทุกสภาพแสง พร้อมไฟ DRL ดีไซน์เฉียบควบคู่กับ fairing ขนาดกระทัดรัดและเส้นสายตัวถังที่ดุดัน ทำให้มอเตอร์ไซค์คันนี้ดูสปอร์ตแบบไม่ต้องพยายาม สีสันที่มีให้เลือกก็หลากหลายโดดเด่นบนท้องถนนทุกสายตา ขุมพลัง 300 cc 2 สูบเรียงแรงและเร้าใจ เครื่องยนต์ของ 302S เป็นแบบ 2 สูบเรียงขนาด 300 cc DOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 38 แรงม้าที่ 11,000 รอบ นาทีแรงบิดสูงสุด 25.6 นิวตันเมตรที่ 9,750 รอบ นาทีให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่องและนุ่มนวล เสียงเครื่องยนต์ในรอบสูงก็ชวนหลงใหลแบบที่แฟน Benelli ต้องชื่นชอบแน่นอน ระบบกันสะเทือนและช่วงล่างที่มั่นใจทุกการเข้าโค้ง ด้านหน้าใช้โช้คอัพแบบหัวกลับ upside down ขนาดใหญ่ 41 มิลลิเมตร ให้ความมั่นคงและความนุ่มนวลในการขับขี่ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมสวิงอาร์มที่สามารถปรับพอ preload ได้ ให้ความรู้สึกแน่นและควบคุมรถได้แม่นยำ ไม่ว่าจะเข้าโค้งเร็วหรือลุยหลุมบนถนนในเมือง เบรกมั่นใจพร้อมระบบ ABS ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าคู่ขนาด 260 มิลลิเมตร และดิสเบรกหลังเดี่ยว 240 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS จาก Bosch ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรก โดยเฉพาะในสภาพถนนเปียกหรือมีกรวดทราย ทำให้มั่นใจได้ในทุกจังหวะการหยุดรถ หน้าจอดิจิทัลเต็มระบบ Benelli 302S มาพร้อมเรือนไมล์แบบ Full Digital TFT ที่แสดงผลคมชัดใช้งานง่ายทั้งวัดรอบ ความเร็ว ระดับน้ำมัน เกียร์ นาฬิกา และไฟเตือนต่างๆ อีกทั้งยังมีโหมดกลางวัน กลางคืนที่ปรับอัตโนมัติตามสภาพแสง ให้ความสะดวกและปลอดภัยในการใช้งาน ความสูงเบาะและท่านั่งที่เข้าถึงง่าย ความสูงเบาะของ 302S อยู่ที่ประมาณ 795 มิลลิเมตร ถือว่าไม่สูงจนเกินไปสำหรับผู้ขี่ชาวไทย ทำให้สามารถวางเท้าได้อย่างมั่นใจ ท่าทางการนั่งแบบ Naked Bike ให้ความสบายในการขี่ระยะไกล และควบคุมรถได้ง่ายแม้ในสภาพจราจรที่หนาแน่น น้ำหนักรถที่สมดุลและคล่องตัว น้ำหนักตัวของ Benelli 302S อยู่ที่ประมาณ 204 กิโลกรัมแม้จะดูตัวใหญ่แต่การกระจายน้ำหนักทำได้ดี ขี่ในเมืองก็ไม่รู้สึกหนักเกินไป ขณะเดียวกันเมื่อออกทริปก็ให้ความนิ่งและมั่นใจมากขึ้นในความเร็วสูง ราคาที่จับต้องได้คุ้มค่าเกินราคา Benelli 302S วางจำหน่ายในประเทศไทยในราคาประมาณ 129,000 บาท อาจเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่นและศูนย์จำหน่าย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับฟีเจอร์และสเปคที่ให้มา เหมาะกับทั้งมือใหม่ที่อยากขยับจากคลาสเศษ 150 ส่วน 250 และมือเก่าที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ขี่สนุกในชีวิตประจำวัน สรุปสปอร์ตเน็กเก็ตพันธุ์ดุที่คุ้มสุดในคลาส Benelli 302S คือตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์สปอร์ตแนวเน็กเก็ตที่มีสไตล์เฉพาะตัว พร้อมเสียงเครื่องยนต์สุดเร้าใจ สมรรถนะที่ตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและทางไกล และราคาที่เป็นมิตรกับกระเป๋า ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ หล่อแรงคุ้ม 302S คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม